Welcome to Drive Whip ยินดีต้อนรับสู่โลกของยนตรกรรมที่เต็มไปด้วยสไตล์เอกลักษณ์และเรื่องราวอันลึกซึ้ง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับยนตรกรรมที่เคยสร้างความประทับใจให้ผู้คนทั่วโลก และกลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่กับรุ่นล่าสุดอย่าง Volkswagen Beetle ปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ความน่ารักเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ก้าวล้ำจนเกินคาดหมาย Beetle ในปีนี้ถูกออกแบบใหม่หมดทั้งภายในและภายนอก โดยยังคงกลิ่นอายคลาสสิกของรุ่นต้นกำเนิดเอาไว้แต่ก็ผสมผสานกับความทันสมัยได้อย่างกลมกลืน เส้นสายภายนอกยังคงรูปทรงโค้งมนในแบบที่แฟนพันธุ์แท้ Beetle รู้จักกันดี แต่มีความเฉียบคมมากขึ้นไฟหน้าทรงกลมโดดเด่นมาพร้อมกับไฟเลดล้ำสมัยที่ให้แสงสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ เส้นไฟ ดี อาร์ แอล ถูกออกแบบให้เป็นวงแหวนรอบไฟหน้าให้ความรู้สึกมีชีวิตชีวา กระจังหน้าถูกย่อขนาดให้ดูเรียบง่ายและสะอาดตามากขึ้น แฝงความเป็นรถพรีเมียมอย่างเต็มเปี่ยม ฝาครอบล้อออกแบบใหม่ให้มีลวดลายที่สะท้อนความย้อนยุคและอนาคตในเวลาเดียวกัน ล้ออัลลอยดีไซน์เฉพาะรุ่นมีให้เลือกหลากหลายขนาด สีตัวถังภายนอกก็มีให้เลือกหลากหลายเฉด ทั้งแบบสีด้านและเมทัลลิกเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ชอบความแตกต่าง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกได้ถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียด คอนโซลหน้าออกแบบเรียบหรูใช้วัสดุที่ให้สัมผัสนุ่มและดูมีระดับ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับระบบสัมผัสเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Android และ iOS พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดล้ำและใช้งานง่าย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้พร้อมระบบควบคุมทุกอย่างเพียงปลายนิ้ว แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ปรับเปลี่ยนธีมได้ตามใจชอบเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงให้ความสบายในการเดินทางไกล ด้านหลังยังสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น สิ่งที่น่าตื่นตาในรุ่นปีนี้คือระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้าล้วนซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ Beetle แพลตฟอร์มใหม่ที่ใช้ในรถรุ่นนี้พัฒนาจากเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ใน ไอ ดี Volkswagen ทำให้ Beetle ใหม่สามารถวิ่งได้ไกลโดยไม่ต้องชาร์จบ่อยพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูง การเร่งจากจุดหยุดนิ่งไปถึงความเร็วสูงทำได้อย่างนุ่มนวลแต่ทันใจ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนมาอย่างลงตัวให้การขับขี่นุ่มนวลแต่มั่นคง เข้าโค้งอย่างแม่นยำการควบคุมพวงมาลัยให้ความรู้สึกแน่นและแม่นยำทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจทุกเส้นทาง ระบบความปลอดภัยใน Beetle ใหม่ก็ถูกยกระดับขึ้นด้วยฟีเจอร์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยให้อยู่ในเลนและกล้องมองภาพรอบคันที่ให้ทัศนวิสัยชัดเจนรอบตัวรถ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถเข้าจอดในพื้นที่แคบได้อย่างแม่นยำ Beetle ใหม่ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนโดยใช้วัสดุรีไซเคิลในส่วนของเบาะนั่งและแผงประตู ลดการใช้พลาสติกโดยเปลี่ยนเป็นวัสดุชีวภาพที่ย่อยสลายได้ อีกทั้งยังมีระบบรีไซเคิลพลังงานจากการเบรกเพื่อชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ซึ่งช่วยเพิ่มระยะทางในการขับขี่ได้อีก การออกแบบของ Beetle ใหม่นั้นยังคงคอนเซปต์รถสำหรับคนเมืองขนาดกระทัดรัดแต่ขับสนุก และในขณะเดียวกันก็ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ในยุคปัจจุบันด้วยการเชื่อมต่อกับโลกดิจิทัลอย่างไร้รอยต่อ ไม่ว่าจะเป็นระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์หรือระบบควบคุมรถผ่านแอปพลิเคชันมือถือ Volkswagen ยังเสนอรุ่นพิเศษของ Beetle ที่ตกแต่งพิเศษสำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบสไตล์วินเทจโดยเฉพาะ มีการใช้วัสดุภายในเป็นไม้แท้ลายหนังแบบย้อนยุคพร้อมตราสัญลักษณ์เฉพาะรุ่นที่ผลิตจำนวนจำกัด ซึ่งคาดว่าจะเป็นที่ต้องการในกลุ่มนักสะสมอย่างแน่นอน ในด้านการใช้งานจริง Beetle ใหม่เหมาะทั้งกับคนโสด คู่รักหรือแม้แต่ครอบครัวขนาดเล็กเพราะภายในรถมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารและสัมภาระพื้นฐาน การประหยัดพลังงานจากระบบขับเคลื่อนไฟฟ้ายังช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาวได้เป็นอย่างดี ในการทดสอบสมรรถนะ Beetle ใหม่แสดงให้เห็นถึงความเสถียรบนถนนหลากหลายสภาพ ทั้งถนนในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือเส้นทางต่างจังหวัดที่ต้องการความเร็วและความมั่นคงในการขับขี่ ระบบเสียงภายในรถยังถูกปรับแต่งให้เหมาะกับทุกสภาพถนน ให้ความเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง แม้จะเป็นรถที่ถูกปรับให้ทันสมัยมากขึ้นแต่ความรู้สึกอบอุ่นเมื่ออยู่หลังพวงมาลัย Beetle ก็ยังคงเหมือนเดิม รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะแต่คือความทรงจำที่เคลื่อนไหวได้ ความรักในดีไซน์และจิตวิญญาณของ Beetle ยังถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นอย่างต่อเนื่อง ในด้านราคานั้น Volkswagen พยายามรักษาความสมดุลระหว่างความคุ้มค่าและเทคโนโลยี โดยตั้งราคาที่ไม่สูงจนเกินไปเมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่น ๆ ที่มีฟังก์ชันใกล้เคียงกัน และยังมีโปรโมชั่นหรือแพ็กเกจผ่อนที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่โดยเฉพาะ หากคุณกำลังมองหารถที่มีดีไซน์โดดเด่น ขับสนุกประหยัดพลังงาน และมีเรื่องราวในตัวเอง Volkswagen Beetle รุ่นใหม่คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้หน้าใหม่หรือแฟนพันธุ์แท้ก็ตาม รถรุ่นนี้สามารถเติมเต็มความสุขในการขับขี่ในทุกๆวันได้อย่างแน่นอน นี่คืออีกหนึ่งบทใหม่ของตำนาน Volkswagen Beetle ที่กลับมาในโลกยุคใหม่พร้อมพลังขับเคลื่อนไฟฟ้า และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยโดยไม่ละทิ้งตัวตนและเสน่ห์ที่คนทั่วโลกรู้จักมาอย่างยาวนาน และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับ Volkswagen Beetle ปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชื่นชอบรถที่มีบุคลิกโดดเด่น ขับขี่สนุกและมีเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน Beetle รุ่นใหม่นี้อาจเป็นรถในฝันคันต่อไปของคุณก็เป็นได้ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปกับ Drive